เอามาให้เอกสารนะมันเป็นจังไหนไปจังไหน
เอกสารก็อยู่ที่
แล้วเนี่ยนะคืออย่างแน่นะเบิ่งดู
รูปภาพครับ
เออบ่อัน ก็บัตรเฮามาเบิ่งดูล่ะบัตรเฮา
มาประชาชนทางในบ้าน
เออนั่นน่ะบัตรประชาชน
ดับ
เดี๋ยวบ่อย่างนี้นะผม มันจะนั่นอยู่
ครับ โอเคครับที่ผมผมก็ต้องมาฉีด มาทางโรงพยาบาลท่าเทียน มาฉีดรักษา รักษาฉีดวัคซีน มันหกแปดเราไปหนาวก็ได้ฉีดเข็มสอง
ฮะ
มันวัคซีนครับ
วัคซีนเป็นหยัง
ฉีดวัคซีน
วัคซีนวัคซีนเป็นหยังไสบ่ เอาคือ
ฉีดเอกสารทางอะไรนะครับ ทางท่าเทียนนี้เราเราเข็มสอง
อ่า มันชื่อสุรัตน์บ่
ครับครับ
เออเรื่องเป็นจังไดมาจังได
เรื่องครับคือว่าเขามาเกี่ยวเขาแล้วก็เขาไปเลยจากสีไปเลย
ผู้ใด
ผมก็รู้สาเหตุแล้วจะไขเพราะว่าก็เป็นคนชาวบ้านผม
ผู้ใดมาเกี่ยวเขา
ก็เกี่ยวเขาครับมันก็อยู่อยู่มันอยู่แล้วผมไม่ได้ออกไปหน้าครับ แต่เห็นเขาเข้าแต่เขาย่างออกมา
อันหน้าน่ะหน้าผู้ใด
นานานาแม่ผมเนี่ยนะครับยังไม่ได้แยกขนมเลยครับ มันวนมุ้ยเนี่ย
ผู้ใดเป็นผู้ดำ
ทำเกี่ยวแล้วก็นั่นพวกผมนี่แหละ
บอกว่าเป็นหน้าผู้ใดเอาคนเอาหน้าผู้ใด
นานาแม่ผมแต่เป็นมูลของแม่อุ้ยครับ
สมมุติว่าหน้าแม่
ครับ
เอาหน้าแม่ก็ต้องเป็นของทรัพย์ของแม่ต้น
ครับครับเนี่ยผมในเรื่องบ้านของมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ถ้าหน้าแม่หน้าแม่
ครับ แต่
แต่แต่ว่าก็ต้องเอาเอกสารมามือท่านคือหน้าแม่มันก็คนที่แจ้งก็ต้องเป็นแม่เด้
แม่ไม่อยู่แล้วครับท่านมาเซ็นบอกว่าต้องเป็นบ้านมาแล้วก็
เออแต่ว่าเดี๋ยวฟังคำถามไหม
ครับ
คือคือถ้าหน้าแม่
ครับ
หน้าของแม่เขาเนาะ
ครับแต่ยังไม่ได้ขนมจากของ
เออเข้าใจเข้าใจหน้าหน้าของแม่เขาคือ
ครับ นางสายยนต์เจ้าพจน์กับนางแม่เป็นเจ้าของบ้านเลยครับ
คือนางสายยนต์นี่จะต้องเป็นผู้มาแจ้งเนาะ
ต้องให้ต้องให้แม่ผมมา
แม่เอาเอกสารมาพร้อม
เราเรามันจะเป็นอย่างบอกเราเราถ้าท่านออกไปหาผมเนี่ยครับเราเรามัน
คือคือให้แม่มาแจ้ง
แม่ยังไม่มาครับตอนนี้ครับ
เออนั่นล่ะคือคือให้ให้แม่เป็นผู้มาแจ้งเด้อเกี่ยวกับผู้เสียหายเด้อ
ครับ
เพราะว่าเขาเขาบ่เขาบ่ถือเป็นผู้เสียหาย คนที่ผู้ผู้เสียหายก็คือแม่ผู้มีผู้มีสิทธิ์อะเนาะ
ครับ
ที่มีอำนาจ
ครับครับ
มีอำนาจในการแจ้งก็คือแม่นางสายยนต์เนาะถือเอกสารมาพร้อม
ครับแต่ผมเป็นลูกครับผมดูแลได้บ่ครับนี่กฎหมาย
แม่ก็ต้องมอบอำนาจเขียนเป็นหนังสือมอบอำนาจมาให้
ครับครับ
แม่พร้อมเขามีลูกกี่คน
มีลูกสามคนครับคนนึงที่ว่ากรุงเทพครับอีกคนหนึ่งไปทำงานอยู่กรุงเทพแล้วผมอีกคนหนึ่งผมอยู่บ้านนะครับ
ให้แม่มอบอำนาจเป็นหนังสือมาให้ได้อว่ามาแจ้งเรื่องหยังจังไหน
ครับ
เพราะว่าเฮาเฮาบ่มีอำนาจเด้อ แต่มันเป็นมันเป็นอิหยัง
ผมผมเนี่ยครับ
เอามาลบ
นี่ครับ รูปภาพแล้วก็ นี่ครับทั้งหมดเลยที่ถ่ายมากองกองเขาหน้าเขา
เอามันเกี่ยวกับหลายมื้อแต่
ครับประมาณสามมื้อครับ
จนเขาออกเขาบ่มีเขาแล้วนะ
ครับผมมีเขาแล้วคนนี้ครับตอนนี้ผมผมโทรมาหานี่ครับออกมาแบบนี้ครับโทรโทรออกมาโทรโทรมานี่ครับ
ไม่จนตอนนี้แม่แม่ตัวลูกวะนี่
แม่ลูกครับลูกลูกลูกผมผมมาครับ
เอา
แต่แต่ผมคือท่านบอกคือมันยังไม่ได้รอแม่นะครับ
ตั้งหลายมื้อคันคันคันแม่ตัวลูกแม่คือบ่บ่แจ้งกันนะตัวคือสิได้มา
แม่แม่ครับแม่ผมเพิ่งมาตายผมมาสองหมื่นก่อนนี่ครับ
มันหลายมื้อแล้วนะคัน
ครับ
คือคือถ้ารู้นี่บ่มาแจ้งเลยมันก็มันแม่นอยู่บ่
ครับ
ปกติเขาหายเป็นหน้าเป็นทงมันนี่บ่มาแจ้งมันก็ฟัง
มัน
ถึงมาแจ้งมันฟังบ่สมเหตุสมผลปานใดแหม
ผมผมไม่ได้สายแม่ครับแม่แม่แม่ผมรับสายผมตอนนี้ครับผมไม่ได้สายสองหมื่นครับ
แม่บ่รับสาย
ครับแม่ถ้าแม่แบบทำงานหาเงินให้ครับ
แม่ตัวอยู่ไสเลย
ดูแลสินก็ก็สินครับ ถ้ามาก็ต้องในมาสีก็คิดมาแบบขออนุญาตสองเข็มมาค่อยกลับไปได้ก็สิน เอาให้ทางหมอบีบผมว่าเอาไงเขาก็ต้องถูกต้องของมันแล้วที่หนึ่งมีสิทธิ์มันมีแปดเดือนหนักว่าได้ไปฉีดยาอุราหรือรับยากินในห้อง
โฉนดเป็นของแม่แม่แม่อยู่กาฬสินธุ์
ไม่รู้สิน
ผู้ใดเป็นคนดำนา
ก็ก็ก็เงินพวกผมหาจ้าง
คือแม่ก็ได้ดำได้เฮ็ดแม่นบ่
แม่บริแต่แม่ใช้เงินจ้าง
เอาก็ยังว่านั่นล่ะก็คือแม่เงินเงินจ้างก็คือก็คือส่วนเอาหน้าเฮาเนาะ
ครับ
เฮาบ่ได้ไปดอกเฮาจ้างก็คือของเฮานี่ล่ะ
ครับ
เออผู้จ้างเฮ็ด
ครับ
ก็ส่วนว่าหน้าแม่แม่นบ่
ครับน้าแม่
เออ
แต่ไม่ใช่ของของยาย
เอาบ่ยังบ่พอไปคือยายตายยัง
ยายเสีย
อืมแต่ตัวหน้าแม่เนาะ
ครับ
ได้มีการตัวอย่างสิทธิ์บ่ได้มีสิทธิ์มันเปลี่ยนแปลง
มันบ่มีครับแต่ไปบ้านไม่อยู่ครับตอนนี้เพิ่งเพิ่งมาได้ครับก็ต้องมา
เดี๋ยวฟังคำถามไหมฟังคำถามไหมเด้อ
ครับครับ
หน้าแปลงนี่ระหว่างญาติทางแม่ตัวมีการโต้แย้งสิทธิ์กันบ่
บ่มีครับบ่มีครับมีแต่คุยกันครับคุยกันบ้าง
แสดงว่าคนก็ต้องคุยกันล่ะมีการโต้แย้งสิทธิ์บ่ว่าเขาเป็นนี่เป็นของผู้ใดหรือว่ามีการแย่งกันอยู่ว่า
แบ่งแบ่งครับป้าลุงบอกผมสิ่งที่ได้ก็ทำไปเฮ็ดสนองได้ไปครับส่วนที่แบ่งให้
ทำกินมานานแล้วแม่นบ่
ครับทำกินมาตั้งแต่ผมน้อยแล้วครับ
แม่ตัวนะ
ครับตั้งแต่ผมอายุหกเจ็ดปีครับอยู่คนหนึ่งทำกินมา
คือแม่ตัวทำกินมาหลายปีแล้วเนาะ
ครับครับ
เออก็ได้คันมัน
ตั้งแต่พ่อพ่อผมก็เสียผมพ่อผมเสียอยู่มสองแล้วนาสองได้สี่ปีครับผมเรียนหนังสือที่ผมอยู่เทวนาน
ก็คือว่าประเด็นว่าคันคันมันมีข้อพิพาทหยังเกิดขึ้นก็
ครับ
ลงมีข้อพิพาทเนาะ
ครับ
เนาะก็ถาม
มีปัญหาครับ
เขาก็ถามเพื่อไว้ซี่ล่ะเพื่อ
ครับ
โอ้ยจนเขาซีแล้วตัวนี้จนเขาซีจนนำไปบ่เรียบร้อยตัวนี้
ครับนั่นครับผมผมผมน้องนี่ครับผม
เขาซีไปแล้วมันโอ้ยมันโดนแล้วนี่
ครับวันสามมือสี่มือเนี่ยผมไม่รักษาให้สองมือเอง
กันว่าโอ้ยมัน
เนี่ยแม่ผมว่าจะมาเกี่ยวเขาครับตอนแรกก็เลยแบบนี้ครับเขาได้เลยถ่ายรูปมาผมถ้าท่านมาเพื่อกับผมด้วยเห็นได้แล้ว
แต่บ่แม่นว่าบ่เชื่อเขาต้องสอบค้นหาความจริงเขาต้องถามล่ะ
ครับครับ
ประเด็นน่ะคือเขาต้องถามตัวว่าเป็นเรื่องราวเป็นจังไดมาจังได
ครับก็
บ่แม่นว่า
มันก็แตกต่าง
บ่แม่นว่าตัวมาแจ้งปุ๊บเขาสิเชื่อปั๊บเลยมันก็มันก็บ่แม่น
ครับ
เขาก็ต้องฟังทุกฝ่ายฟังทุกมันครบกระบวนความเนาะ
ครับครับได้ครับได้ครับ
ฟังความข้างเดียวก็บ่ได้มันต้องฟังทุกฝ่าย
เป็นเป็นนาแม่ผมนะผมถึงต้องมานี่ไม่เขาไม่น่าผมเขามีเขากินมันก็ว่าเพราะถ้าลูกหมอเศร้าเล็กสัญญากันได้แค่เพื่อได้สะดวกสัญญากับเขานำ
แม่ตัวอยู่ไสนี่
อยู่เจ้ากาฬสินธุ์ครับตอนนี้
เอ้ยพยาบาลมาพยาบาลรู้เรื่องบ่นี่
ไม่อยู่บ้านแล้วอยู่บ้านอาทิตย์ครับอยู่ในหมู่บ้าน
พยาบาลนะ
ครับครับไปบ้านครับ
พยาหยังพยาบาล
นี่เขาซอยชนะพจน์ครับ
หมู่ใด
หมู่เก้าตำบลน้ำลาดครับบ้านทะเลใหญ่
ตัวบ้านโพนแดงใหญ่ติ
ครับคนใหญ่
เอิ้นผู้ใดมาฟังนำได้บ่น้อยเนาะ
แต่มีมีที่มีพี่เขาออกไปเหรอครับ ออกไปแต่แต่ให้คนไทยรูปเขามาเลยนะครับ
ฮะ ผู้ใด
ที่เอ ที่จำชื่อเราก็ได้ครับแต่แต่เบอร์มีในเครื่องทั้งลุงลุง มีสองคนนี่ผมติดต่อคนนี้ครับเวลาออกมาดูแลผมมีลุงไอ้โนบิลเองของนี่ข้าวเทนนะครับหรือลูกซองไปขึ้นเบิ่งแง่ให้ผม เขาก็เราไปเบิ่งยำเอง แล้วผมโทรหาโทรหาแต่เครื่อง ลุงใหม่ จำชื่อเราก็ได้นะ แต่เบอร์เราไว้แห่งลุง
ผู้ใดเป็นตาฟังได้แหน่เนาะ สิมากับผู้ใดนี่
มาคนเดียวครับญาติญาติผมแบบที่เดียวกันแต่ยังไม่แยกถนนครับที่เขาไปถามนั่นหรอกครับ แล้วพี่เขาบอยผมเขามาภายในตอนนี้ที่ออกไปผมได้เขามาเลยนะครับ
เป็นตาเอิ้นมาถามได้บ่
มันมาก็คือ จะจะที่จะมาเขาจะแต่เขาสีเขานาน แต่มีเป็นพนักงานผู้ช่วยมันทุกคน ญาติผม มันเคยแต่เมื่อวาน เคยนึ่งมัดกับหมูเลย
เอิ้นผู้ใหญ่บ้านมาถามได้บ่นี่
ไม่อยู่บ้านเนี่ยไปบ้านบนบ้านอะไรเงี้ยบ่อยู่ไม่ได้อยู่
ก็แค่ว่าเราเอิ้นถามได้บ่นะ
ถามตัวนี้ผมมี
เอิ้น ตัวตัวพอเป็นโทรเราโทรตัวโทรหาผู้ใหญ่บ้านมาถามได้บ่
ผมมีเบอร์ ผมมีเบอร์ครับตอนนี้มีเบอร์ในบ้าน
บ่
ครับดีครับ
ตัวมารถหยังนี่
มามอไซค์
เราอยากฟังอีกจักเสียงหนึ่งนะว่าเรื่องเป็นจั่งใดมาจั่งใดตัวมันแม่นบ่หรือบ่แม่นมีมีอีกบ่นะ
มันแม่นแล้วครับ ครับแต่
มีมีข้อเท็จจริงอื่นเพิ่มอีกบ่นะ
ครับก็กลางแบบแล้วก็เข้าตัวขาหนึ่งกับมัดเข้าหนึ่งมันก็มันแตกต่างกันนะครับตรงนั้น
ฮะ
ถ้าตัวเขาตัวเขาอย่างหนึ่งมัดเขาหนึ่งมันแตกต่างเนี่ยอะไรกัน
เข้าต่อเข้า
ครับครับเป็นตัวเขาตัวเขาพันดีแต่แต่ไม่เขาก็อีกกรณีหนึ่งนะครับ เวลาผมเห็นกันในนามันก็แปลก
เข้าต่อเข้าหมายความว่าจั่งใด
ต่อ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 ต้นเขานะครับ มันคนละพันกันกันครับแต่อย่างครับเขาให้แบบนี้นะ แต่ทุกคนเลยครับตัวนี้เนี่ยที่ทางหมู่บ้านครับ มีแต่แนวแบบนี้ครับ แต่เขาให้อย่างไรพระเจ้าผมขอโทษ
บ่เอาเดี๋ยวนี้ญาติตัวมีผู้ใดพอจะพอเราจะถามได้อีกแหน่เนี่ยที่
ได้ได้ผมบอกครับ
เราจะถามว่าเรื่องที่ตัวมาแจ้งมันเป็นจั่งใดแม่นแม่น
เดี๋ยวผมเบอร์มันก็
มีเค้าโครงความเป็นจริงแหน่บ่หรือจั่งใดนะเพราะ
ครับผมก็จะตอนนี้ไม่แน่ยังไม่อยู่ครับก็ได้กับ
ผู้ใดก็ได้เนี่ยที่เราจะพอจะถามฟังอีกได้บ่
แป๊บนึงผมมึงเบอร์เครื่อง นี่จะไม่ทางไม่ถึงเจอครับตัวนี้ก็จะให้แขกเขามาคุยครับแต่ไปห้องแต่คน จางยาที่วัด ครับวัดยังบ่ออนครับไม่รับสาย
เบอร์โทรแหมเบอร์โทร
เบอร์โทรตัวเองก็ยังไม่เอาไว้ครับ บ่ได้ตัวเอาเบอร์ในเครื่องก็ได้ครับญาติผมมีมีมีมาสี่คนแล้วผู้ช่วยหนึ่งครับ แต่หมู่บ้าน
สรุปว่าตอนนี้ติดต่อให้บ่ได้บ่
ครับก็ก็ก็ต้องต้องรอเมื่อไหร่เลยครับเดี๋ยวผมจะให้ให้ พ่อป้าพ่อลุงเขาให้เป็นเป็นตำแหน่งผู้ช่วยอย่างหมู่บ้านเนี่ยเขามาช่วยเราแต่หมู่บ้านเขามาคุยนำ
โทรถามก็ได้คันมัน
อืมเป็นเสื้อยังหมอน ไว้ก็ผมการระเบิดนั่นแหละ มีมีแค่สองเบอร์ครับมีแค่สองคนออน
บ่เบอร์โทรเขามีตัวมีแต่ Messenger ติ
ครับผมมีครับนี่ครับผมมีครับมีแค่สองสองคนเนี่ยคน แล้วก็เนี่ยลุงครับอยู่นี่อยู่สอบตนตำบลหนองว่าเนี่ย พระเจ้าคงออนกันเนี่ย ตรงไหนเขาจะออนกัน แล้วติดธุระอะไรตรงนี้เดี๋ยวคน
สรุปว่าตอนนี้ติดต่อให้บ่ได้เนาะ
ครับ ตอนนี้ แม่เขาก็ บ่ได้อยู่เหตุการณ์ยังไม่ได้ครับ
ครับทุกคนบ่ว่าติดต่อบ่ได้ญาติพี่น้องโตก็ติดต่อบ่ได้ติดติดติดโทรหาแม่โตไว้ได้บ่ซั่น
ได้ครับแม่ครับ
โทรเด้อ
แต่แต่ว่าแม่จะรับสายบ่
เออขนาดลองโทรเบิ่ง
จะแม่จะรับสายผมบ่ผม
อ่าบ่เป็นหยังโทรก่อน
แม่ไม่ได้ให้เงินกินผมเมื่อร้อยอยู่บ้านซื่อครับ เดี๋ยว ตัวนี้บ่แม่นตัวนี้บ่แม่น ผมมาไม่ได้ เคยยากกับเบิ่งได้ยังแล้วผม แม่เขากำลัง
เอ้า โทรโลดจะวางหยัง
ครับรอแม่เขากลับมา
เอ้า เดี๋ยวเพิ่นรับสายก่อนจังรู้จังวางก็ได้
ฮัลโหลแม่ นี่ตำรวจให้คุยนำนี่
อ่า
ไม่ยัง
สวัสดีครับนางก่อนนางสายยนต์บ่ครับ
ใครอยู่เนาะ
อันผมผมพนักงานสอบสวนร้อยเวรท่าอุเทนครับว่าจะถามรายละเอียดมันจะน้อยไหม อัน
โอ้เป็นยัง
อันอันว่าลูกชายนี่ว่า เขารักเขามันแม่นบ่หรือจังไดนั่นนะผมก็เลยอยากฟังมันเป็นจังไดนะ
รู้จ้ะโอ้ยรู้ ก็ได้ที่ขนาดก็เจ้าเฮ็ดขนาด
มันมันแม่นบ่หรือมันแม่นจังไดแบบใดจังไดนะผมอยากฟังมันแม่นบ่
โอ้ผมยังบอกว่าน่ะให้คนเฮ็ดปัดไถ
โอ้ให้เพิ่นเฮ็ดนาปันกัน
จ้ะ
โอ้ บ่แม่นเขาลักตัวซั่นน่ะ
บ่คนมันจะเป็นปานใด
โอ้เนี่ย
โอ้
ผู้ใดบ่อยากเต็ม
มันขายของสองมือนี่
จะกินกันที่ไปเว้นมือ
โอ้ให้โอ้แสดงให้ให้เพิ่นเฮ็ดนาเฮาบ่
จ้า
ให้ให้ผู้ใดเฮ็ดนาให้
ให้อัน ใหญ่สร้างห้องนั้นจ้ะเฮ็ด
โอ้แสดงนานี่ให้ยายสารทองเพิ่นเฮ็ดนาให้แล้วก็มาแบ่งกันบ่
จ้า
อ๋อแต่ว่ายายสารทองเราเป็นผู้ไปเกี่ยวเราไปนั่นแม่นบ่
แม่นก็บ่เฮ็ดอะไรเกี่ยวจ้า
โอ้ก็ว่าจังซั่นแน่นี่ล่ะผมก็เลยเห็น น้องคนว่านี่ผมก็เลยยัง สงสัยอยู่มันเป็นไปได้บ่ว่าเขาเกี่ยวหลายมื้อแล้วเขาจังมารู้มันมันมันผิดปกตินั่นนะ
โอ้ยคนบ่อยากเห็นจ้า
เออบ่ เออเอาซั่นเนาะ เอาโอเคเข้าใจเข้าใจ เอาเพิ่นโอเคครับสวัสดีครับ อืม
นี่เอาความจริงเราจะเอา
อืมเอา ก็แสดงว่า เอาได้ยินแล้วเนาะ
ครับโอเคเคลียร์
อืม แต่บ่แม่นคนรักเนาะ
ครับก็อยู่ในห้องนะครับอยู่กับแม่ครับผมผมก็เป็นลูก
เออ
ผมก็จะแยกแม่ครับเรื่อง
เออ ยายสารทองไปเกี่ยวให้เล่านาให้ผู้อื่นเฮ็ด
ครับผมเพิ่งเลิกขายแม่สองหมื่นนะครับ
เออ
เราก็ได้โทรไปงานกันไม่ได้พูดกับรับขายครับ
เอาผู้รับ
แต่ทั้งญาติแถวบ้านผมนี่นะครับ เขาให้เขาเบอร์มารู้สายกันเลยมาจากผมก็ได้เพิ่งรับขายแม่สองหมื่น
อืม
ผมว่าเป็นครับ ด่าหัวครับ
ผู้ใดแม่
เรื่องครับแม่ครับ
เอารับเลยรับคุยมันเข้าใจเอา
ครับ
เอาคุยเข้าใจเอารับเลย
แล้วครับ เขาก็รู้เนาะเขามันเพิ่งรับสายแม่ไม่ได้ทุกได้รับสายของคนอื่น เนี่ยเขาเป็นลูกเขาก็ยอมจะทำเรื่องของมัน ก็ก็แม่นะครับแม่เขาเถียงเจ้าเจ้าเจ้าคนแรกผมทุกอย่างเจ้าเจ้าช่วยผมทุกเรื่อง เจ้าก็ต้องโทรบอกผมเนี่ยไม่มารับสายผมเนี่ย
เปิดให้ฟังเสียงนำแหน่
ครับครับ
มึงอยากจะที่ใส่แบบนี้ผมเดี๋ยวคนที่เข้ามา ที่กูขายเออ โอ้สันดานเรามึงนี่เนาะ
เนี่ยครับผมจะถือถือดาเนี่ยแต่แต่ผมก็ถือถือ
มึงมีมึงทำกระดานห้าในเรื่องมึงจะมาเล่าผม ก็บอกมึงข้ามมึงวันที่ไม่ได้เด้อมึงยังไม่ใส่มึงเด้อ
แม่ ก็ผมก็ทั้งทั้งหมอบางที่ก็ส่งผมมาให้ที่เนี่ยเจ็บป่วยไข้บ่สบายวัคซีนฉีดเนี่ย
ไปกระทั่งบอกไปได้ยังว่าคนมันเป็นแบบนี้นะ
ครับบ่เถียงครับมันน่าจะแม่
มึงแค่ยังมึงว่านั่นแหละ
ครับ
กูบอกให้กูบอกให้เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดหมาไม่ได้ไปรักเที่ยวมึงเฮ็ดสิถ้ามึงเฮ็ดเขาไปรักเที่ยวมึงกูจะเอาเนี่ย มึงไม่ได้เฮ็ดมึงกูไม่ได้เฮ็ด กูถามมึง
ผมว่าแล้วแม่
มึงห้าเรื่องแม่
ผมผมหาเรื่องแม่เอาผมหาเรื่องเนี่ยถามถามทุกคนมันวันจำว่าอะไรจะบนเนี่ย หาเรื่อง
มึงมาว่า ต้นไม้ของมึงหันมึงจะไม่เล่า มึงแค่ยังมึงแค่ประกันมึงยังไม่ได้ยัง มาแจ้งเป็นของ ต้นไม้ของมึงหันมีเงินเขาไปเป็นพันมึงก็เป็นพัน
เขากินแม่เขาไม่ได้เรื่องอื่น
แต่ทีนี้มึงกินได้ก็เลยมึงไม่เป็นยังห้าอยู่บ่กูถามมึง มึงไม่เป็นยังมึงก็อยากจะแน่ มึงจะอ้างว่ามึงไปก็ได้ เป็นยังมึงยังไม่รู้มึงจะตายยังไม่ได้ไม่จ้างมึง ศึกษาของมึงนะหาแต่เรื่อง
ผมว่าแม่
มึงไม่ใช่ตำรวจหรอก
แต่โอ้พี่เขาก็เบิ่งแล้วครับมันแม่นแล้วโมแม่นก็เจ้าเพื่อขายของสองมือของเธอเลย ที่เรา
มึงจะมาเล่ากูรับกูรับมึง กูบอกมึงโง่นะมึงจะไปวุ่นวาย ไม่ใช่มึงกินมึงกินกูบอกมึงอยู่มึงวุ่นวายแค่อย่างมึงไม่ได้เห็น มึงไม่จับหัวมึงกันเด้อ
แม่ตัวแล้วแม่
โอ้สันดานเรามึงไม่ใช่บุญเรื่องนี้มึงจะวุ่นวายเรื่องไปเรื่องเลย มึงจะตายหรอ กูแจ้งจับน้องเขากูก็มึง
แม่ตัวแล้วแม่เอ้ย
มึงแม่เราไม่ใช่มึง
แต่คนเขาช่วยเขาเป็นหมอช่วยเขาไม่ได้ที่ยังผิดกฎหมายนี่
มึงมาไปเลยมันมันใช่แล้วมันเป็นนี่สันดานมึง โอ้สาธุ
โอเคแม่โอเคโอเคเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาเขาคุยคุยคุยกับกับกับนี่นี่ร้อยเวรเนี่ยครับเดี๋ยวผมกลับแล้วแม่ไม่ได้เอา แต่แม่คุยเลยครับ
นี่มึงไม่ต้องยุ่งเลยเขาเรียกเขามึงรู้หลายห้าเรื่องอะไรมึงไปได้ยัง เรื่องว่าตำรวจ โอ้สันดาน
ก็ก็อ๋อเดี๋ยวบอก คือด่าประจำนะผมเดี๋ยวผมไม่ได้รู้ว่าคือด่าประจำ
โอเคเบอร์แม่เบอร์ใด
เบอร์ นี่ครับ
ว่างยัง
วางแล้วครับ
เบอร์ใด
ครับ แม่ ตรง อันเครื่อง เลยโทร นี่ผมผมชื่อนี่ครับนี่ครับเบอร์นี่ครับศูนย์หกห้าสามศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หกห้า
ครับ
สามศูนย์หนึ่งสามสามเจ็ดเก้า
ครับเบอร์แม่
แม่นางสายยนต์นพจน์
นพจน์ครับ จะได้นางก่ำ
นางก่ำเนาะ
ครับ
หมู่
หมู่เก้าตำบลละมาพระราชจังหวัดพนม
หมู่เก้าบ้าน
บ้านพระแดงใหญ่ครับ
บ้านแดงใหญ่ตำบลลำมะลาดเนาะ
ครับพระแดงใหญ่ตำบลละมาพระราชจังหวัดพนม
ที่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายฟังคือ คือเขาโลอยู่แก่ไกลเนาะบางทีถ้า เอามาใช้แจ้งกฎหมายแจ้งความเท็จเขาจะมีความผิด
ครับเข้าใจอยู่ครับแต่ผมก็เพิ่งได้ขายแม่ผมเลยตัว
ไม่การดำไร่ดำนามันต้องดำมาเป็นรายเดือนว่ามันอะไรติดปุ๊บปับแต่แต่ละคนอื่นเขาดำนามันเท่าไหร่ตัวก็ได้ดำมันบอก
ก็แม่ก็แม่เอาค่าใช้จ่ายครับแล้วทีนี้แม่ครับแม่เขาอะไรกับ
เหมือนกันอย่างที่ว่า เขาให้เขาเฮ็ดนาแล้วแบ่งกันนะตามที่แม่ตัวเว้านะ
อาจจะแม่แม่ก็ได้แต่แต่
แต่ตัวบ่ได้เฮ็ด
ครับแต่ครับ
ตัวบ่ได้เฮ็ดนาเนาะ
ครับแต่แต่แต่ผมก็ได้แค่อย่างครับอย่างว่าอย่างนั้น เดี๋ยวที่แม่คุยกันเขา
มันก็อยู่ที่แม่แต่เพราะว่านาเป็นกรรมสิทธิ์ของแม่เนาะ
ครับอยู่ที่แม่
แม่จะแบ่งให้ลูกผู้ใดก็แล้วแต่เป็นสิทธิ์ของแม่ละว่า
ครับ
ถ้าตัวทำดี แม่ก็ให้ตัวทำบ่ดี นี่ละคุณแม่กับลูกก็บ่ให้แล้ว
ผมถึงด่าอย่างเดียวครับแต่ผม
เออตีของแม่เนาะ
แม่แค่ด่าผม
แม่บ่ให้ก็สิบังคับคู่เข็นแม่แม่บัง ปันที่ปันตั้งให้มันก็บ่แม่นหรอกต้องทำดีให้กับแม่ซะเนาะ
ผมบริหารเรื่องแล้วว่านะผมให้คิดมันตกลงทุกอย่างครับ ทุกคนแล้วว่าสอบถามผมให้ได้ข่าวข่าวข่าวความจริงเมื่อกระบวนกล้ากล้าถามเลยนะครับ ผมให้ทุกอย่างคน ช่วยช่วยมือช่วย
สมมุติว่าบางทีเขาบ่เอาเรื่องกับตัวดอกแต่ว่า เพราะว่าตัวประกันมาแจ้งตัวแจ้งประสงค์ให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญาตัวมีความผิด แต่ว่าเขาก็บ่อยากเอาเรื่องเอาโทษกับตัวดอก
ครับ
แต่ว่าตัวจะไม่จะไปหาเหตุแบบนี้อีกเด้อ
ครับครับ
เพราะการเหตุการณ์ทำอีหยังเนี่ยตัวก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันเหมาะบ่เหมาะคือจะไปตัวตำรวจเขานะตำรวจประสบการณ์เขาทำงานมาตรวจมันนั่นแล้ว
ครับไปอยู่ที่แม่ครับผมก็มันยังว่า
จะมาใส่ตำรวจเป็นเครื่องมือน่ะนะมันมันเป็นสิ่งที่บ่ดี
ครับ อยู่ที่แม่ครับผมมือมากเลย อยู่ที่แม่แม่ดูแลผม
อืม
พ่อผมก็เสียแต่ตั้งหมดผมยังมสองในพนาครับ
แม่ตัวไปอยู่คนคือคืออะไรเขามีครอบครัวใหม่ติ
บ่ครับ แล้วแม่ครับได้ได้พ่อใหม่ครับแต่แม่ครับแม่ไปให้งานให้ได้ให้อ้ายจากกรุงเทพครับ
บ่ได้นี่ไปอยู่กับอยู่ไปอยู่กาฬสินธุ์แม่ไปอยู่กับผู้ใด
ครับอยู่กับแฟนใหม่นะครับแต่ไปให้หน้าให้อ้ายอ้ายชื่อที่ให้หน้าส่งให้คนมาเอาแก๊บมาคนเขาไปให้คนให้งานกินนะครับ เขามาเขาอ้ายผมก็บริษัท
ตัวเองตัวอยู่กับผู้ใดเลยนี่
ผมอยู่คนเดียวครับตอนนี้ไม่ได้เคยยากทางบ้านครับดูแลผมตอนนี้
ฮะ
ไม่เคยยากทางบ้านครับดูแลผมตอนนี้คือแบบคือเข้ามาเรื่องเงินเรื่องนี่ตอนนั้นคือแม่ผมฝากไปนะครับแต่เรื่องนั้นร้อยมันร้อยคือถ้ามารับมารับมารับเนี่ยครับ
ตัวไปเป็นจังไหนแม่ตัวคือบ่ฮักตัวหรือจังไหนฮักหรือบ่ฮัก
ฮักฮักบ่เคยที่ผมครับ ไม่แค่บ่นซื่อไม่จมซื่อหรอกย่านย่านผมไม่ต้องมีดาวหรอก
อืม
นี่ผมสบายกว่างานแต่ผมเขาอ้างผมในข้อกฎหมายคือผมสบาย
บ่สบายคือตัวเป็นจิตเวชบ่ให้ตัวเป็น
ทำนองนั้นนะครับแต่
ตัวเป็นหยังตัวขึ้นได้เป็นจิตเวช
มันมันคือสาเหตุมาข้อนี่ครับ เพราะตัวก่อนเนี่ย ผมไม่ค่อยสบายให้งานหนักเกี่ยวกับพวกป้าน้ำมันเคมีนะครับผมที่ทุกอย่างครับผมว่ามันดูแลนั่งนี่แล้วก็ทาง
เฮ็ดอยู่ไส
เฮ็ดอยู่ลาดพร้าวครับแล้วก็อยู่บางบอนหนองแขมครับโรงงานที่นอนนี่
เออทำงานรับจ้างกรุงเทพอ่า
ครับที่เขาครับผมเพิ่งมาอยู่บ้านว่าสักสี่ปีห้าปี
อืม
อืมผมผมชินจะจะอยู่จะอยู่กรุงเทพ มีหมู่หลายมีคนรู้จักหลายครับแต่ก็ดูปัญหาครับคือไปงานนี่ผมสบายไปงานได้นะ
บ่เคยเห็นงานที่ตัวตัวเป็น ไม่อยากถามว่าตัวเป็นหยังคือว่าตัวได้เป็นจิตเวชมันเป็นหยัง
ผมก็บ่สบายนิดนึง
บ่สบายก็เป็นหยัง
คือแบบเจอจัดในหัวเนี่ย
ฮะ
เจอจัดในหัวเลยครับ
แม่นก่อน
เจอจัดในหัวเลยนะครับ
จัดในหัวไปได้บ่เข้าใจ
คือทางการแพทย์นะครับ คือเขาที่สอบที่ยังของเขาทางแพทย์ทางหมอ
จัดในหัว
เขาเขาสอบในหัวเลยครับ ผมก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นอย่างที่แต่ผมก็อยู่ว่าของผมมือ
เอ๊ะจัดหยังเฮายังเฮายังบ่เข้าใจอยู่เดะ
ผมเจอของเข้าไปในหัว
เจอของเข้าไปในหัว
ใช่ชิปนี่ครับนี่นี่ก้อยนะครับ
อ๋อชิปเป็นในหัว
ครับเจอครับแม่แค่หมอเขาเขาก็สอบผมแล้วเขาก็ช่วยผมนี่แหละครับเวลาผมผิดมา
อ๋อชิปยังคืออยู่ไปในหัว
มันก็บ่รู้ครับแต่ผมปวดไป แหน่ไว้ปวดหัว เวลานี่ไอ้รับยามากินปุ๊บมันอาการนี่ขึ้นถ้าผมกินยาอาการกระทบคือแบบไร
ในจิตเวชบ่
บอกครับโรงพยาบาลท่าเทนนี่ครับโรงพยาบาลท่าเทนครับหมอหมอทางจิตเวชทุกคนคนเอกสารใหญ่ของมาอยู่ท่าเทนเรา
ยายมารับยาอยู่เท่าเทน
ครับเป็นคลินิกครับตอนนี้
ยาจิตเวช
ครับคลินิกอย่างนี้ครับมันมีที่ยารักประสาทยาฉีด
ที่ตัวตัวยาได้ยาพิการบ่นี่ไหน
ผมยังไม่ได้ครับตอนนี้เนี่ยทางวัดผมมีการฉีดยาของแพทย์หมอดูแลอยู่ นี่ผมก็เพิ่งฉีดมาแต่นั้นคุณผม วัคซีนนี่ผมรอฉีด
ตัวติดยาเสพติดแม่นบ่นี่
ผมไม่ติดยาเสพติดเป็นโรคจากบุหรี่ครับ ผมไม่เห็นยาการผมไม่เห็นไข้ที่ไรโรคผมไม่เห็น
เพื่อ
สิ่งที่ผมไม่เห็นมีแค่ยาเส้นตลาดบ้านแพงอย่างเดียว
โอ้ตามนัดสิฮะ
ครับตามนัดครับ แค่ยาเส้นตลาดบ้านแพงอย่างเดียวยาเส้นครับ
มาตามนัด
ตามกฎหมายครับ
มีนันอากาศถ้าว่ามันสลี
ครับ
เขียนตรงซื้อหน่อยว่ามันหมดเว้ย ห้าพิกาเอามันเลยมาแล้วเนาะตัวไปตามนัดกับบ่นี่บ่ได้ไป
เราตอนพ้น
ตัวได้ตัวได้ไปตามนัดกับบ่ได้ไป
ไปไปผมฉีดมาแล้วครับคือวันนี้เจ็ดเดือนหน้าผมก็ต้องไปฉีดอีกใหม่ครับ
เขาก็บ่ลงให้ตัวไปนัดนั่น
เราก็ต้องรอครบเดือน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 ต่อไปนะครับ
นี่นี่วันที่ห้าพิกาที่ผ่านมาตัวบ่ได้ไป
ครับผมไปฉีดมาแล้วครับอนามัยคุณมีมีการเซ็นเรียบร้อยครับ
เส้นไหนบ่มีเส้นเลย
ครับเดี๋ยวผมถามวันนี้เลยครับทางข้าวทิพย์ทางจิตเวชอะไร
เขาเส้นเขาไปตัวไปได้เขาก็บ่เส้น
ฉีดฉีดฉีดอีกฉีดอีก
เออเขาก็ถามมึงสิหรอก
วันที่เจ็ด
เอาสรุปว่ามันบ่แม่นลักทรัพย์เนาะ
ครับช่วยผมได้บ่ครับตอนนี้ อะไรไงเลย
ที่ไปซอยแค่นี้มันบ่แม่นความผิดฐานลักทรัพย์ที่แต่คดีมันคดีกับตัวแหละตัวไปแจ้งความเท็จ
ไม่แม่อยู่ที่แม่ผมเนาะผม
แม้ตัวแจ้งความเท็จสิดำเนินคดีกับตัวซั่นน่ะ
อยู่ที่แม่เขาเนาะ
ดำเนินคดีกับตัวก็
ยอมครับผมยอมแม่ผม
ตัวใช้ตำรวจเป็นเครื่องมือแหม
ผมไม่ได้ใส่หรอก
บ่ใส่แค่นี้นี่ตัวมาแจ้งความเท็จนี่เขาดำเนินคดีให้เขาให้ผู้ได้รับโทษ ทั้งๆที่บ่เป็นความจริงนะให้เขาเฮ็ด แบ่งกัน
ผมเพิ่งรับสายแม่สองหมื่น
ตัวคนมา ตัวคนมาแจ้งเขาว่าเขารักรักเขามันบ่แม่นแล้วบัดนี้ตัว
ครับแม่กับแม่แล้วไม่ด่าผมแค่นั้นนะ ไม่เรื่องอื่น แต่ตอนนี้มาอยู่ที่แม่นะ
เนาะ
ผมไม่
เดี๋ยวฟังสรุป ไอ้ตัวมาที่ตัวมามาแจ้งเขานี่มันเป็นแจ้งความเท็จ คันเขาคันเดี๋ยวเรื่องคือเขาเอาเรื่องกับตัว แต่เขาบ่อยากถือสาตัวให้อภัย
ครับ
ตัวต้องกลับมาให้เขาเฮ็ด
ครับครับ
คันตัวอยากเฮ็ดหยังก็คุยกับแม่ตัวเองต่างหาก
ครับแล้วพี่ถามที่นี้ครับจะปัญหาเลย
เอาก็เฮ็ดเองไว้อยู่ที่แม่ตัวละหน้าแม่ตัวเนาะ
ครับ
ตัวจะไปแจ้งความเท็จอันนี้มันบ่ดีเด้ออย่าไปหาเฮ็ดเด้อ
ครับ
เข้าใจเนาะ
ครับเข้าใจครับ
อืมเอากลับบ้านซะแล้วซั่น
มากครับ
อืมเอาอย่าลืมมาเอา
ครับ
เอาตามนั้นล่ะเนาะ
ครับครับ
อ่าไปไป